ผมกล้าพูดได้ตอนนี้ว่า ผมเป็นคนชอบธรรม พระคัมภีร์ ในหลายเวอร์ชันจริงๆเกือบทุกเวอร์ชัน จะแปลว่าพระเจ้าทรงทำให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรม ความหมายมันต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าทำให้เป็นผู้ชอบธรรมแสดงว่าคนนั้นต้องเป็นผู้ชอบธรรมก่อนต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ก่อน ถึงเป็นผู้ชอบธรรม จริงๆรากศัพท์คำนี้ ไม่ได้แปลว่าทำให้เป็นผู้ชอบธรรม แต่แปลว่าถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม คริสเตียนถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมทั้งที่ทั้งทั้งที่พฤติกรรม เขาไม่ได้ชอบธรรม หมายความว่าคนนี้ไม่ได้เป็นคนดีแต่เรานับว่าเป็นคนดี เราถือว่าเป็นคนดีถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนดีเราถือว่าเป็นคนดี คริสเตียนถูกเป็นแบบนั้นครับความชอบธรรม มาโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ความชอบธรรมเกิดขึ้นเมื่อใครคนหนึ่งเชื่อในองค์ผู้ชอบธรรม มีคนเดียวในโลก ที่เป็นผู้ชอบธรรมคือพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ไม่เคยทำบาปเชื่อฟังพระบิดาตลอดเวลา ดำเนินชีวิต อย่างบริสุทธิ์ในโลกใบนี้พระเยซูคริสต์เป็นผู้ชอบธรรม ความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เป็นความชอบธรรมของเราผมกล้าพูดได้ตอนนี้ว่า ผมเป็นคนชอบธรรม แต่ความชอบธรรมนั้น ไม่ได้มาจากการกระทำของผมเองแต่มาจากการประพฤติของพระเยซู ซึ่ง ผมได้รับความชอบธรรมของพระเยซูเข้ามาในตัวผม และความอธรรมของผม โอนไปที่พระเยซูที่ไม้กางเขน มันเป็นการแลกเปลี่ยน ฉะนั้นผู้เชื่อทุกคน พระบิดาทำแบบนี้ เอาความอธรรมของเราไปให้คนที่ชอบธรรมแล้วเอาคนที่ชอบธรรม มาให้เรา พระคัมภีร์เลยบอกว่า ข้าพเจ้าเปรมปรีที่พระองค์ทรงสวมเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เสื้อคลุมของเราที่ชอบธรรมทำด้วยหนังของพระเยซู ทำด้วย เลือดและเนื้อของพระเยซูเราคลุม ด้วย ร่างกายของพระเยซู เมื่อพระเจ้ามองมาจากสวรรค์พระเจ้าเห็นความชอบธรรมของพระเยซู อยู่กับเรา ฉะนั้นเราจะไม่ถูกพิพากษา ฉะนั้นวิวรณ์ก็เลยบอกว่าคนที่เสื้อผ้าขาวสะอาดถึงจะได้เข้าไปงานเลี้ยงเสื้อผ้าที่ขาวสะอาดคือเสื้อพระเยซู ที่เราได้ใส่